วันนี้เราก็เข้าหน้างานนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานของต่างประเทศนะครับมาแลบลายนะครับ สามคันเท่านั้นเป็นเลย หมูพักลักจำครับ ไม่ได้เรียนได้สอน มันอยู่ที่การพยายาม พรสวรรค์ไม่มีนะครับตอนนี้มีแต่พรแสวงที่จะทำได้ไม่ว่างานอะไรทั้งสิ้น ก็เราก็เก็บงานเก่าๆคันนี้อาทิตย์หน้าก็ได้ออกอากาศแล้วนะครับ ช่วงนี้เราก็ แรงงาน ขาดแคลนหน่อย วันนี้ โบหน้าโบหลัง เอ๊ะช่างเราหายไปไหนนี่ ไม่ ต้องย้ายห้องน้ำมาฝั่งนี้ทำไม <laughs> เดินไกลใหญ่ ห้องน้ำส่วนตัวฝั่งโน้น ภารกิจเราวันนี้เราก็จะต้องเอา รถไปเข้าอู่สแตนเลสนะครับ คันนี้
ผู้ที่มีการใช้อาหารเสริมมากที่สุด
คันนี้เดี๋ยวเราจะไป
ทุเรียน
อู่สแตนเลสกัน
ทำไมทุเรียนถึงมีความจำเป็นต้องใช้อาหารเสริม
ในคลองหาด
นั่นเพราะว่าทุเรียนหนึ่ง
ฮะ ต้มแซ่บโอ้โหนี่
มากถึง สี่แสนห้าหมื่น
เอารถทำบ้านนะครับโชเฟอร์เรา
ทุเรียน จะมีรายได้
ช่วงนี้งานจะห่างหน่อยต้มแซ่บเนี่ยกินดีอยู่ดี
ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมทุเรียน
เอ้ยเมือง
รองานไป
จึงเป็นไม้ผล
อาเจีย
ฮะ
ประกันในเมืองไทยดีไหม
ที่มีมูลค่าสูงที่สุดเมื่อเทียบกับพืชอื่นๆ
การรถอ่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันละมันก็พอๆกันละ
แต่ ติดผลได้ดี
ชนมาก็เก่งเหมือนกันละ
เมื่อเก็บเกี่ยว
ชนมาแล้วก็เก่ง
แล้วต้นไม่โทรมและยังสามารถผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพ
อันนู้นอันนี้ อันนี้เจ้านาจิก้าเราก็จอดดีใช่
บำรุงที่ดีในทุกๆด้าน
ลูกสูบไม่ค่อยได้ ออกกำลังเลยอ่ะปีนี้งานแย่มากครับทั่วไทย โน่นจอดทิ้งไว้นู่นหลังลานก็มี
ความสำคัญในการใช้สารบำรุงและอาหารเสริมจึงได้คัดสรรสามผลิตภัณฑ์ที่ทุเรียนมีความจำเป็น
วันนี้ก็เก็บอันนี้ขาไฟท้ายเนาะเรียกอะไร
เอาไว้ท้ายคันนู้น
อ่า แอล อี ดี เลยนะ
ครับเอาดูนั่นเลยนะเอาดู
แอล อี ดี แล้วเอาให้อย่างงามเลยเอาให้ลองจุเลย เฮ้ยเอ็งนั่งเลงอะไรเนี่ย เจียเฮ้ยเจียไม่ต้องคิดมากแล้ว เจียไม่ต้องคิดมากเอาที่ปวดปวดออกอย่างเดียว ไม่ต้องคิด เคาะเคาะขี้ออกกันบ้างดิ เอ็งไม่เคาะอะไรออกเลยนะ เข้าตาเปล่าๆนี่แหละฝึกงานไป ไม่มีใครเป็นมาจากในท้องแล้วเนี่ยทั้งมืดก็โตมาก็ไม่ได้ว่าเป็นมาที่ไหนไม่ได้ไปเรียนในท้องมาที่ไหนมาเอาวิชาข้างหน้าทั้งนั้น
ฝึกเอาเดียวนะ
ใช่ไหม
ใช่ต้องตั้งใจอะ
นี่ท้าทั่วไทยนะครับท้าทั่วไทยครับ รถบิดรถเบี้ยวมานะครับการต่อกระบะมาเถอะ คันนี้ก็จบไปแล้ว ทำขาไฟท้ายก็ เข้าอู่สีแล้วนะครับอู่สีแล้วก็เต็ม เดี๋ยวเราก็จะไปบ้านช่างแซมสแตนเลสนะครับไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นรถของ เสียจากชลบุรีนะครับ จะมาหุ้มเลส ทั้งระบบ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ติดหรือเปล่าเนาะ พอติดติดติดสามสองศูนย์แม็กโหลดปีห้าสาม ตัวนี้ ตัวนี้ปีเดียวกับสามหกศูนย์ มันจะเป็นรถ ที่ค้างสต็อกยังไงมันปีห้าสามเนี่ย แต่กลายมาเป็นสามสองศูนย์ อันนี้เราจะรื้อทั้งระบบนะครับไฟท้าย บังโคลนหุ้ม บังโคลนหุ้ม ปูเลสทั้งคัน ย้ำ บังโคลน แต่ก็ต้องเก็บสีหน่อยนะเนี่ยดูแล้ว ภายในนะครับภายใน เดิมเดิมอยู่ แต่ว่าแฝงซิวหลุดมาแล้ว สามสองศูนย์ปีห้าสาม เสียแกซื้อมา เอามาวิ่งงานนะครับไม่ทันนะ แรงนี้คงไม่ทันแน่ เดี๋ยวเราก็มา ไปบ้านช่างแซมกัน ปั๊มลมจะช้าหน่อย เราก็ไปกันเลย เอาเดินทางไปบ้านแซม เดี๋ยวสักพักโทรนะ ไปบ้านแซมเดี๋ยวอีกสักพักจะโทรไปรับ เอารถไปไว้ก่อนเดี๋ยวคุยเขาพักนึงก่อน เดี๋ยวโทรหา โอ้ ไอ้ตัวนี้น่าจะตอนปั๊มแล้วนะ วิ่งดีเหลือเกิน โอ้แรงเอาได้แต่ลมปั๊มช้าไปนิดนึง เอาแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า